Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead.
สวัสดีครับ ผมตะโมโน สำหรับคลิปนี้ก็อยู่กับผมในเกม Cabal Mobile นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาลุยดัน หนึ่งร้อยยี่สิบ กันดูนะครับว่าได้กำไร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆไหมนะครับ และจะเคลียร์ได้รอบละเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปนี้ครับ ก่อนจะไปดูเนื้อหาในคลิปนะครับ เราก็มาดูกิจกรรมดีของเกม Cabal Mobile กันก่อน ซึ่งในเดือนนี้นะครับ ก็มีกิจกรรมที่มีชื่อว่า Halloween Pumpkin Boom นะครับ ลุ้นรับ rare item สุดระทึกนั่นเองนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับก็จะเริ่มนะครับตั้งแต่วันนี้นะครับ ก็คือวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองห้าหกห้า นะครับ จนถึงวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองห้าหกห้า นั่นเองนะครับ ถ้าเกิดเรานะครับสะสมได้กุญแจครบ สิบ ดอก เราก็จะสามารถแลกกล่องได้ หนึ่ง กล่องนั่นเองนะครับ ซึ่งในส่วนของกล่องนะครับ ก็จะมีรางวัลเยอะแยะมากมายให้เราได้ลุ้นนะครับ ก็ถือว่ากิจกรรมฮาโลวีนนี้นะครับ เป็นกิจกรรมที่ถือว่าดีมากๆ เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะได้ไอเทม rare นะครับ หรือว่าลุ้นไอเทมดีๆเนี่ย ก็อย่าลืมมาร่วมกับกิจกรรมนี้นะครับ โดยจะต้องพยายามล็อกอินเข้าทุกวัน แล้วก็ใช้สิทธิ์ทุกวันด้วยนะครับ ครับผมก็จะลุยดัน หนึ่งร้อยยี่สิบ ทั้งหมด ห้า รอบด้วยกันนะครับ แต่จะสรุปบอสแต่ละตัวให้ดู หนึ่ง รอบ แล้วสรุปกันเลยว่าทำกำไรได้เท่าไหร่นะครับสำหรับดัน หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ผมจะลง ห้า รอบ ใบดันใบละ สามร้อยสิบเค นะครับจำนวน ห้า ใบก็จะประมาณ หนึ่งจุดห้า เอ็ม นะครับ ที่เราลงทุนไป บอสตัวแรกนะครับก็คือเจ้ากระทิงนะครับ ตัวนี้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เราสามารถโจมตีและรอลุ้นไอเทมในกล่องได้เลยครับ
If only I could go back in time, I'd tell myself that everything
สำหรับบอสตัวที่สองก็จะเป็นเจ้าแพะ สำหรับบอสตัวนี้นะครับ เราจะต้องโจมตี monster ไปสักพักนะครับ ตัวบอสถึงจะเกิด ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ เมื่อเราฆ่าบอสก็จะมีไอเทมในกล่องให้เราได้ลุ้นเลยครับ
Some action and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life.
สำหรับบอสตัวที่สามก็คือเจ้าออก ก็จะเป็นเจ้าออกตัวที่ถือหอกนะครับ ตัวนี้สามารถโจมตีได้เลยนะครับ ไม่มีอะไรมาก ก็เมื่อโจมตีเสร็จนะครับ ก็จะมีกล่องหล่นลงมา เราก็ลุ้นไอเทมในกล่องได้เลย
Like I'm losing, won't bother hiding my bruises.
สำหรับบอสตัวที่สี่ก็จะอยู่ไม่ห่างจากตัวที่สามนะครับ ก็จะอยู่ใกล้ๆกันนะครับ ซึ่งบอสตัวนี้นะครับจะเป็นเจ้าออกที่ถือไม้เท้า ซึ่งก็ไม่มีปัญหาอะไรเหมือนกันนะครับ เราสามารถโจมตีและลุ้นไอเทมในกล่องได้เลย
Then it's your chance to be ruthless.
สำหรับบอสตัวที่ห้านะครับ เราจะต้องมาที่แท่นคริสตัลก่อน หากเลือกหัวข้อแรกนะครับ เลือดบอสจะไม่เพิ่มนะครับ แต่ว่าบอสจะมีลูกน้อง และจะวาร์ปเรามาจุดด้านบนครับ สำหรับถ้าใครเลือกหัวข้อที่สองนะครับ บอสจะไม่มีลูกน้องนะครับ แต่ว่าบอสจะมี skill เพิ่มเลือดนั่นเอง หากเรามีพลังโจมตีไม่สูงนะครับ ก็ให้เลือกหัวข้อแรกนะครับ แต่หากมีพลังโจมตีที่สูงก็ให้เลือกหัวข้อที่สองได้เลย
Better pray that I don't see your face at any place that I go. I know you hate that. I've been doing
บอสตัวที่หกนะครับ จะเป็นเจ้านกฮาร์ปี้นะครับ ซึ่งจุดนี้นะครับจะมีลูกน้องเยอะมาก หากอยากรู้ว่าบอสคือตัวไหนนะครับ ให้สังเกตที่สีของ monster บอสจะมีสีแดงนะครับ ซึ่งจะเป็นสีที่แตกต่างจาก monster ตัวอื่น หากโจมตีไม่ไหวนะครับ ก็ให้โจมตี monster รอบๆก่อน ให้จำนวนของ monster ลดเหลือน้อยนะครับ แล้วค่อยเข้าไปโจมตีบอส
Head is tough. They'll try to kick you while you're down.
บอสตัวที่เจ็ดนะครับ ก็จะเป็นเจ้านกเหมือนกันนะครับ ซึ่งจุดนี้นะครับจะต้องโจมตี monster ไปสักพักนะครับ บอสตัวนี้ถึงจะเกิดนั่นเอง
I'll make it look like I'm losing.
สำหรับบอสตัวที่แปดนะครับ ก็จะเป็นเจ้าบอสตัวนี้นะครับ ซึ่งเจ้าบอสตัวนี้นะครับ จะมี skill ที่รุนแรงพอสมควรนะครับ แต่ว่าก็สามารถกำจัดได้ไม่ยากครับ บอสตัวที่เก้านะครับ ก็จะเป็นเจ้าไลแคนนะครับ ก็จะเป็นรองบอสของ dungeon หนึ่งร้อยยี่สิบ ตัวนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับ สามารถโจมตีแล้วรอลุ้นไอเทมในกล่องได้เลยครับ สำหรับบอสตัวที่สิบนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ จะมีรูปร่างหน้าตานะครับ เหมือนกับเจ้ารองบอสนั่นเอง แต่บอสตัวนี้นะครับ จะมี skill ลดพลังป้องกันด้วย ต้องระวังให้ดีเลยนะครับ สำหรับบอสตัวสุดท้ายนี้นะครับ จะมีไอเทมไลแคนให้เราได้ลุ้นด้วย เอาละครับ เมื่อเรารู้จักบอสทุกตัวแล้วนะครับ เราไปดูสรุปจากการลงห้ารอบของผมกันเลยนะครับ
Fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget.
ก็เดี๋ยวผมจะขอจัดเรียงไอเทมให้ก่อนนะครับ จะได้ดูง่าย สำหรับไอเทมที่ได้นะครับ ก็จะมีหินอัปเกรดระดับสูงสุดจำนวน สิบ เม็ดนะครับ หินอัปเกรดระดับสูงจำนวน เก้า เม็ด ฟอร์คอสูงสุดนะครับ ระดับสูงสุดจำนวน สิบเอ็ด เม็ด ฟอร์คอระดับสูงจำนวน หนึ่ง เม็ดนะครับ แล้วก็อาวุธไลแคนจำนวน สอง ชิ้นนั่นเองนะครับ ซึ่งผมจะนับเฉพาะอัปเกรด core และ for core นะครับ เพราะว่าในส่วนของอาวุธนะครับ ราคาไม่ค่อยแน่นอน ผมก็จะนับแค่ในส่วนของหินอัปเกรดกับ for core เรามาดูราคากันเลยนะครับว่า ผมจะเอาเป็นราคาขั้นต่ำเลยนะครับ ว่าเราจะได้เท่าไหร่ ซึ่งเราสามารถขายราคาเฉลี่ยก็ได้นะครับ หรือถ้าอยากให้ออกง่ายนะครับ ก็ให้ขายในราคาขั้นต่ำ ซึ่งวันนี้ผมจะขายราคาขั้นต่ำนะครับสำหรับหินอัปเกรดระดับสูงสุดนะครับ ผมได้มา สิบ เม็ดนะครับ ก็จะขายได้เงินนะครับ เป็นราคาขั้นต่ำนะครับ ประมาณ สี่จุดหก เอ็ม นะครับ หินอัปเกรดระดับสูงนะครับ ได้มา เก้า เม็ดนะครับ ก็จะได้อยู่ที่ราคาประมาณ สองจุดห้า เอ็ม ฟอร์คอระดับสูงสุดนะครับ ก็ได้มา สิบเอ็ด เม็ดนะครับ ตัวนี้ก็ขายราคาขั้นต่ำเหมือนกันนะครับ ก็จะได้มา หกจุดหก เอ็ม แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับก็คือ ฟอร์คอระดับสูงนะครับ ได้มา หนึ่ง เม็ด ตัวนี้ก็ สี่ร้อยห้าสิบ เค นะครับ ก็คือ สี่แสนห้าหมื่น นั่นเองนะครับ รวมทั้งหมดนะครับ ก็จะได้ประมาณ สิบสี่ เอ็ม นะครับ เราลงทุนใบ dungeon ไปนะครับ ทั้งหมด ห้า ใบก็ประมาณ หนึ่งจุดห้า เอ็ม นะครับ ก็จะได้กำไรนะครับ จากการลง dungeon นี้นะครับ ประมาณ สิบสอง เอ็ม กว่าๆนะครับ เฉลี่ยต่อรอบนะครับ ก็จะได้ประมาณรอบละ สองจุดห้า เอ็ม อันนี้คือในส่วนกำไรนะครับ ถ้าเรามีใบดันฟรีนะครับ ก็รับกำไรไปเต็มๆเลยนะครับ ก็สรุปนะครับสำหรับดัน หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็ถือว่ากำไรดีมากๆนะครับ หากเจาะขาวนะครับ รถมอไซค์หรือว่าไอเทม rare อื่นตกนะครับ ก็จะถือว่าดีสุดๆไปเลยนะครับ ใครอยากหาเงินนะครับ ก็มาลองหาเงินกับดัน หนึ่งร้อยยี่สิบ กันได้ เรียกได้ว่าดันนี้ลงยังไงก็คุ้มเหมือนกันนะครับ แล้วก็ยังมีในส่วนของการที่จะได้ลุ้นไอเทม rare ที่ราคาสูงๆด้วยครับ ผมก็แนะนำนะครับสำหรับการลง dungeon หนึ่งร้อยยี่สิบ ประมาณนี้แล้วกัน ถ้าเกิดใครอยากเล่นเกม Cabal Mobile นะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดมาเล่นได้ โดยลิงก์โหลดผมทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบประมาณเท่านี้ก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกัน สวัสดีครับ